สวัสดีครับทุกๆท่าน วันนี้ต้นบังเอิญปากิ๋นปาแอ่วจะปามาแอ่วสวนอินทผลัมบ้านป่าเหียก ตำบลสันต้นหมื้อเฮานะครับ สวนอินทผลัมบ้านป่าเหียกสันต้นหมื้อนะครับ เปิดให้บริการตั้งแต่ 8 โมงเจ๊าถึง 6 โมงแลงนะครับ มีบริการรถกอล์ฟฟรี ชมสวนฟรี บ่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ไปดูบรรยากาศทางเข้ากันเลยนะครับ ระหว่างทางนะครับ ก็จะแวะชมสวนอินทผลัมนะครับ สวนทุเรียนนะครับ ปะปนกันไปนะครับ มีจุดเช็คพอยต์ให้ถ่ายรูปนะครับ วิวสวยๆนะครับ มาดูอินทผลัมสายพันธุ์แรกกันเลยนะครับ นี่ยังบ่สุกเตื้อนะครับ แวะชมได้นะครับ บิดจิมได้นะครับ แล้วก็ไปดูจุดเช็คพอยต์กันต่อไปนะครับ ไปดูสายพันธุ์ที่ 2 ครับ แดงปรึ้งปึ้งปังนะครับ นี่ แล้วก็แวะไปดู แวะไปชิมอินทผลัมนะครับ นี่ครับ นี่มีรถกอล์ฟบริการสุดซอยสุดสวนนะครับ นี่จุดเช็คพอยต์ที่ 3 นะครับ มุมถ่ายภาพสวยๆนะครับ แล้วก็จุดเช็คพอยต์ที่ 4 นะครับ นี่ก็จะเป็นจุดจำหน่ายอินทผลัมนะครับ อินทผลัมมีหลากหลายชนิดด้วยกันนะครับ ไปดูป้าคนนี้รีวิวกันได้เลยครับ
นี่นะ ลองชิมสีม่วงดูนะคะ
อันนี้พันธุ์หยัง
อันนี้พันธุ์อะไรนะคะ
อะไรแหละ อุ้ยยอมก็ได้ เหนือก็ได้เนอะ
อันนี้พันธุ์อะไรอย่างคะ
อันนี้อย่างเหรอ
โอ้ อันนี้นี่ขอจิ้มอันนี้
บาฮีแดง
ได้สีเหลืองก็ได้สีเหลือง
อุ๊ย อุ๊ย ชัด
รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยค่ะ อร่อย อร่อย
รสชาติเป็นอย่างไรครับ
หวาน มีฝาดเล็กๆน้อยๆค่ะ อันนี้ไม่ได้กิน
เวลาแบบโสดเที่ยวไปสวนลองโลกสัมผัสก็
สุดๆแล้ว เอาเลย
อันนั้นอร่อย เดี๋ยวแม่หลวง
อันนี้พันธุ์อะไรอย่างก็เจ้า
พันธุ์เบลมเจ้า
พันธุ์เบลม
เบลม
อันนี้เรามาจิ้มกันเนาะค่ะ ว่ารสชาติเป็น
เบลม 285
อันนี้เรามาอู้ไปเลยเหรอเนี่ยนะ
จะมีความหวานน้อยกว่าไอ้ตัวนี้นิดนึงค่ะ แต่แบบความฝาดอะจะน้อยกว่า
นี่แม่จะเจ็บมือกับว่าอันนี้
ความหอมก็ยังสัมผัสบ่ได้นะคะเจ้า ความหอม
ใส่ไปยาก
อย่าพูดไทยทะเลิศสิคะ
รีวิวอันนึง อันนึง อันนึงความหวาน
อันนี้ต่อไปเจ้า นี่เป็นพันธุ์โคเนนซี่นะเจ้า เราลองมาจิ้มกันค่ะ ว่ารสชาติมันจะแตกต่างจากสองพันธุ์ที่จิ้มไปตะกี้เป็นยังไง
มีพันธุ์ปีกไก่ก็มี
อย่างเหรอ พันธุ์ปีกไก่
อันนี้จะมีความฝาดเด่นมาก่อน
ซอยเลยลูก ซอย
แล้วความหวานตามมา
แม่ แม่ ฟังปุ๊บ แม่
เนี่ยหวานคน
แต่สัมผัสกินบ่ได้ แต่ก็หวานอยู่ค่ะ อร่อยอยู่ค่ะ ต่อไปเป็นพันธุ์บาฮีเหลืองนะคะ ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ส่วนใหญ่ตังแม่อาย ฝาง แม่อาย ไชยปราการจะมีกั๋นนักนะเจ้า พันธุ์นี้นะคะ เฮาลองมาจิ้มกั๋น ว่ารสชาติเป็นจะใด
กับตังข้าง
กับตังข้างเจ้า
ว้าว
อันนี้ความฝาด ฝาด
ฝาดบ่ฝาด
บ่ฝาดเท่าไหร่ แต่ความหวานจะเด่นที่สุดของสี่สายพันธุ์เจ้า โอเคเจ้า รสกลิ่นก็ยังบ่สัมผัสบ่ได้เตื้อนะคะ
เอาสีแดงมาใส่ เอาสีแดงโฆษณาขายเนี่ย
เอาเลยเนาะ
เอาเลย
เจ้า จออันนี้จะเป๋นพันธุ์บาฮีเหลืองนะคะ เปิ้นเอาตี้เป๋นร่วงนะคะ เอามานึ่งนะเจ้า เอามาจิ้มรสชาติกั๋นค่ะ ว่ามันจะเป๋นยังไง
150 ค่ะ
เอาสูงกัน 80 นี่ได้เหรอ
ได้ค่ะ
มีความมันหวาน และความฝาดหายไปเลยเจ้า สำหรับแบบนึ่งนี่นะคะ อร่อยเจ้า ถ้าหื้อคะแนนว่าความชอบ เจนชอบแบบนึ่งมากกว่านะคะ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีความฝาด สำหรับใผตี้บ่ชอบกิ๋นอะหยังฝาดๆ เลือกแบบนึ่งเจ้า
ครับ หลังจากชิมอินทผลัมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาชมนะครับ ซื้อช็อปชิมใช้นะครับเนาะ นี่นะครับ เป็นจุดจำหน่ายอินทผลัมนะครับ บรรยากาศรอบๆในสวนนะครับเนาะ รถกอล์ฟก็บริการเนาะ ไปเรื่อยๆ นะครับ เดินเข้าไปดูในสวนได้นะครับ มีกล้วย มีทุเรียนนะครับ มีอินทผลัมนะครับ มากมายหลายอย่างนะครับ ในสวนเปิ้นนะครับ ครับ หลังจากเดินชมสวนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เปิ้นก็จะมีจุดบริการห้องน้ำ ที่พักเย็นสบาย มุมถ่ายรูปสวยๆนะครับ สองคนนั่งอู้กั๋นจิ๊กจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กนะครับ เย็นสบายนะครับ มีที่พักในร่มนะครับ เป็นบ้านเรือนไม้นะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศพักผ่อนเย็นสบายใจนะครับ มีห้องน้ำ ห้องน้ำนี่เปิ้นได้รับรางวัลอันดับ 1 นะครับเนอะ ห้องน้ำสวยงามนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรวมๆนะครับเนาะ นั่งพักผ่อนก่อนจะกลับบ้านนะครับ ติ้วอินทผลัมคนถุงคนถุงนะครับ นี่ซื้ออินทผลัมคนถุงคนถุงจะปิ๊กบ้านกันแล้วครับ บรรยากาศทางกลับนะครับ นี่บรรยากาศสวนทุเรียนนะครับ สวนกล้วย แล้วก็สวนอินทผลัมนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เรียนเชิญได้เลยนะครับ ตำบลสันต้นหมื้อ บ้านป่าเหียก หมู่ที่ 9 ของเฮานะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ จะมาเยี่ยมชมนะครับ เยี่ยมชิมนะครับ สวนอินทผลัมนะครับ เรียนเชิญได้เลยนะครับ เปิดบริการตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ สวนอินทผลัมยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ ทุกๆที่นะครับ ที่อยากจะมาเยี่ยมชมสวนนะครับ สวัสดีครับ